สดจากต้นเรามีฟาร์ม
ทุกคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทาง YouTube ค่ะของเจ้าหญิง Everest นะคะ วันนี้ค่ะนุ้ยจะพามาชมนะคะ ตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจค่ะ เราก็มาดูกันว่าสีขาวตัวนี้เป็นสีขาวอะไรติดตามชมกันเลยค่ะ เดิมเลยนะคะ รถคันนี้เป็นสีดำนะคะ แต่คุณลูกค้าของนุ้ยเนี่ยก็คืออยากได้สีขาวนะคะ แต่เป็นขาวมุกแบบด้านนะคะ อันนี้พิเศษเลยนะคะ สีเนี้ยแรปได้ดั่งใจเลยนะคะ ที่เจ้าหญิง Everest นะคะ ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะ เรามาดูนะคะ ด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยกระจังหน้า Ford ค่ะ สีดำคุณลูกค้าดูถึงความแข็งแรงนะคะ ความแข็งแรงทนทานนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะ รู้สึกถึงว่า เอ้ย มันแข็งแรงนะ ไม่ได้แบบกิ้งกองนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ตกแต่งด้วยนะคะ ไฟ แอล อี ดี แบบ สาม จุดนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ลำแสงสีขาวนะคะ ก็คือเวลาเราเปิดประตูรถเนี่ย ก็จะเพิ่มความสว่างนะคะ โดดเด่นนะคะ ให้กับตัวรถเองนะคะ ด้านล่างของเราค่ะ ใส่ชุดแต่ง AKC นะคะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ใส่ได้เฉพาะตัว Everest Sport Everest Titanium นะคะ แล้วก็ตัว Trend นะคะ แต่ว่าตัว Wildtrak ตัวนี้จะใส่ไม่ได้นะคะสำหรับชุดแต่ง AKC รุ่นนี้ค่ะ เราเล่นสีนะคะ สีดำด้านนะคะ นี่สีดำด้านนะคะ กับสีขาวมุกแบบดำด้านเหมือนกันค่ะ สีขาวมุกแบบด้านเหมือนกันค่ะ คุณลูกค้าดูนะคะ อันนี้เป็นแรปเพิ่มนะคะ ปกติแล้วจะเป็นรถสีดำนะคะ แต่แรปเพิ่มนะคะอ่าเพราะอะไรทำไมไม่เอารถสีขาวเลยล่ะ ก็เพราะว่าอยากได้สีขาวมุกนะคะ เป็นแบบด้านนั่นเองนะคะ คุณลูกค้าของนุ้ย request มาเองเลยค่ะ โอเคนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูไฟของเรานิดนึงนะคะ ไฟของเรานะคะอ่าตัวนี้ติดฟิล์มเข้าไปนะคะ ติดฟิล์มเป็นแบบดำนะคะ ชาดำนะคะ รมดำนะคะ ติดฟิล์มเป็นแบบรมดำค่ะ ก็เพิ่มนะคะเอ่อเขาเรียกว่ามิติให้กับตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าเองนะคะ กระจังหน้าเองแล้วก็ตัวไฟนะคะ ไฟของตัว Everest Sport นะคะ ก็เปิดปิดให้ออโต้นะคะ อย่างเช่น เวลาลงอุโมงค์ลงอุโมงค์ค่ะ ก็จะเปิดให้นะคะ เวลาขึ้นอุโมงค์ก็จะดับให้ออโต้ค่ะ นั่งสวยๆอยู่บนรถเลยค่ะ โอเค ต่อมานะคะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างของของตัวรถนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ใช้ยาง เอ ที เลยนะคะทำไมต้องใช้ยาง เอ ที นะคะ เพราะว่า หนึ่ง ยาง เอ ที นะคะ ก็ หนึ่ง ประหยัดน้ำมันเลยนะคะ สอง นะคะ เสียงเนี่ยมันจะเข้าไปในตัวรถนะคะให้เบาขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติเลือก อาร์ ที เนี่ย เสียงมันก็จะเข้าไปนะคะ แต่ว่าอยู่ในส่วนของที่เรารับได้นะคะ การเปลี่ยนยางใหม่นะคะ หนึ่ง หน้ายางสัมผัสเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะคะทำให้ขับขี่ บนถนนนะคะ หรือว่าการที่ว่าเราเทคขึ้นนะคะแล้วก็จับถนนถนนลื่นอะไรพวกนี้ค่ะ ในการจับถนนจะดีมากกว่านะคะทำให้ลดลดการฉลับของตัวรถนะคะ หรือว่าเวลาเราสมมุติว่าน้ำมันเปียกถนนลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ตัวยางเนี่ยจับถนนได้มากกว่านะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวแม็กเองนะคะ ตัวนี้เป็น Forged Forming ค่ะ ใช้ของเวกนะคะคุณภาพสูงนะคะ ก็คือ มีขนาดมีความแข็งแรงนะคะ แต่ว่าตัวแม็กเองเนี่ยทำให้น้ำหนักเบานะคะ ลดหนึ่งหนึ่งนะคะ ลดแรงของตัวรถได้นะคะสองนะคะ ประหยัดน้ำมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะใส่ชุดโหลดนะคะ ตัวนี้โหลดลงจากเดิมเลย สอง นิ้วด้วยกันนะคะ เป็นสเต็ปของ Profender ค่ะ ตัวนี้ใส่ปีกนกนะคะ ก็คือป้องกันตัวเวลาเราเลี้ยวอะไรพวกนี้ค่ะ เราเปลี่ยนยางมาใช่ไหมคะ ก็จะทำให้การเลี้ยวรัศมีรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยมันดีขึ้นขับขี่ง่ายขึ้นนะคะ ลดการกินหน้ายางเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนยางบ่อยนะคะ ก็ถึงรอบหรือว่าอาจจะใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนชุดโหลดนะคะ ใช้ของ Profender นะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ ปรับระดับหมายความว่า เอ้ย ถ้าสมมุติว่า เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันจะแข็งไหมคุณนุ้ยนะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ หนึ่งถึงแปด นะคะ ก็จะเพิ่มการขับขี่นะคะ ปกติแล้วรถสูงเนี่ยมันจะโดดอยู่แล้วนะคะ ใน segment เดียวกันเนาะ ก็คือตัวนี้ลดลงนะคะทำให้การควบคุมรถเนี่ยหรือแรงเหวี่ยงอะไรต่างๆ ก็จะทำให้ตัวนี้เข้าโค้งได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ลดแรงเหวี่ยงนะคะ ลดอาการคนที่นั่งหลังนะคะ ก็คือลด เวียนหัวนะคะได้การเมารถได้นะคะ ด้านหลังของเรานะคะเป็นท่อนะคะ เอช เค เอส นะคะ ตัวนี้ใส่ Kevlar เข้าไปนะคะ ก็โดดเด่นนะคะของตัว เอช เค เอส อยู่แล้วนะคะ เวลาเราขับขี่เนี่ยก็จะเกิดเสียงที่เร้าใจนะคะ ขับขี่เวลาเราเหยียบพุ่งนะคะ ก็จะทำให้เกิดอารมณ์การขับขี่ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แรงม้าอะไรพวกนี้จะเพิ่มขึ้นมาอ่า หนึ่งถึงห้า ตัวนะคะ อันนี้นุ้ยเป็นคำว่าประมาณแล้วกันเนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของคุณลูกค้าเองค่ะ นุ้ยเคยลองขับมาแล้วนะที่ใส่ล้อเนี่ย เออที่ใส่เอ่อท่อเนี่ยก็คือแบบมันทำให้ขับสนุกมากยิ่งขึ้นเองนะคะ ด้านหลังของเราค่ะ ชุดแต่ง เอ เค ซี นะคะ อย่างที่นุ้ยบอกเลยนะคะ สีดำด้านนะคะ สลับกับสีสีมุกนะคะ แต่ว่าเป็นด้านนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ก็ลงตัวนะคะสำหรับตัวเอ่อ Everest Sport คันนี้นะคะ นี่ไฟนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ใส่ติดฟิล์มนะคะ เป็นรมดำนะคะ ก็เพิ่มมิติให้ตัวรถนะคะ แบบเอ้ยดูมีอะไรนะดำนะคะ พร้อมอีกด้านบนนะคะ ก็เป็นแรปครึ่งคันนะคะ เป็นสีดำด้านเหมือนกันค่ะโอ้สวยลงตัวทุกช็อตเลยค่ะคุณลูกค้า นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสปอร์ตบวกออปชันนะคะ ที่นุ้ยนำเสนอตัวนี้เลยนะคะ เพราะมีออปชันนะคะ ความปลอดภัยขั้นสูงนะคะ ของ Ford นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบรกรถด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ที่นุ้ยจะนำเสนอเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จุดแจ้งเตือนนะคะ สัญญาณแจ้งเตือนจุดอับสายตานะคะ สมมุติว่าเราจะแซงนะคะเเราอยู่บนทางด่วนนะคะ เราจะแซงนะคะ แต่ว่ามันเป็นจุดบอดพอดีนะคะ เรามองไม่เห็นนะคะ แต่สัญญาณตัวนี้จะแจ้งเตือนนะคะ คุณลูกค้านะคะ เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุอาจที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ สร้างความปลอดภัยให้คุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ นุ้ยชอบฟังก์ชันตัวนี้มากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวภายในตัวรถนะคะ จะเป็นตัว หนังแล้วนะคะ อันนี้เพิ่มความตกแต่งภายในนะคะ ให้หรูหรานะคะ สไตล์รถเก๋งนะคะมีตัว Kevlar เป็นแบบไม้นะคะสำหรับตัวสปอร์ตนะคะ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay นะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะ ขยายไซส์ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เป็น สิบสอง นิ้วด้วยกันนะคะ เหมือนการเล่นแอปโทรศัพท์นี่เองนะคะ การใช้งานง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าโทรศัพท์ ตั้งค่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ เรามาดูจอตรงนี้กันบ้างนะคะ ขยายไซส์ให้ขึ้นนะคะ เป็น สิบ นิ้วด้วยกันนะคะ ก็บอกนะคะสัญญาณสัญญาณต่างๆนะคะ ของตัวรถนะคะ คาดเข็มขัดนะคะบอกนะคะ ตัวรถตรงนี้นะคะ ก็คือสัญ ข้อมูลปลอดภัยขั้นสูงนะคะ จากฟอร์ดนะคะกิโลเมตรนะคะ บอกองศานะคะ ของภาคตะวันออกนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้จากตรงนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะหม้อน้ำนะคะ ดูได้จากตรงนี้นะคะ หน้าปัดขนาดใหญ่เลยนะคะ อ่าตัวนี้นะคะก็คือฟังก์ชันนะคะในการเล่นจอตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันนะคะ การความปลอดภัยนะคะ การล็อกความเร็ว การ ล็อก รักษาระยะห่างนะคะ ก็อันนี้แล้วก็อันนี้กึ่งกลางเลนนะคะ เวลาสมมุติว่าเราล็อกความเร็วนะคะ เราขับไกลๆอย่างเงี้ยไปภาคเหนืออย่างเงี้ยหรือว่าไปภาคอีสานก็แล้วแต่นะคะ ก็คือมันจะควบคุมนะคะ บางทีเราหลับในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถที่จะ เพิ่มความปลอดภัยตรงนั้นได้นะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะ เพิ่ม up size นะคะ ถ้าเป็นตัว Everest Sport ธรรมดาจะตัวนี้จะเป็นแค่ สิบ นิ้วนะคะ แต่ตัวนี้เพิ่มไซส์ก็คือเป็น สิบสอง นิ้วด้วยกันนะคะทำงานง่ายนะคะ เหมือนแอปโทรศัพท์นะคะ การเล่นโทรศัพท์ของเรานะคะ อันนี้กล้องนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะดูนะคะ อันนี้จะเป็นตานกนะคะ สมมุติอันนี้ใช้งานโดยเวลาเราขึ้นสะพานนะคะ ก็จะรู้ว่า เอ้ย เราขับตรงไหมมีรถสวนมาไหมนะคะ ก็จะทำให้ความปลอดภัยสูงนะคะ อันนี้เป็นรอบตัวรถนะคะอ่าเซ็นเซอร์นะคะ แจ้งเตือนต่างๆนะคะ ก็ปิดได้นะคะ เปิดได้นะคะสำหรับตัวกล้องนะคะอ่าถ้าอ่าปิดก็คือตัวนี้นะคะ ถ้าเปิดกล้องนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ อ่า อันนี้เฉพาะนะคะ เฉพาะข้างนะคะ ก็เลือกได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้รอบคันนะคะ อ่า อันนี้ก็คือด้านหลังอย่างเดียวนะคะ ก็สามารถตั้งค่าได้ อันนี้ปิดนะคะ สัญญาณต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็เป็นแอร์นะคะ อุณหภูมินะคะ อันนี้คือการตั้งค่าของตัวรถนะคะ ต่างๆจะอยู่ตรงนี้นะคะ ออโต้โฮนะคะ ถ้าสมมุติเราเปิดนะคะ เราเอาติดไฟแดงนะคะ ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราติดไฟแดงนะคะ ตัวนี้จะขึ้นออโต้โฮให้นะคะ ถ้าเกินประมาณ สิบ วินาทีนะคะ รถคันนี้จะขึ้นเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ โดยที่เกียร์ยังอยู่ที่ D อยู่นะคะ ก็พี่สามารถถ้าสมมติว่ารถรถจะไม่ขยับนะคะ แต่ถ้าพี่จะออกไปนะคะ ก็โดยการเหยียบคันเร่งนะคะ ขึ้นมาก็จะทำให้รถเนี่ยขับเคลื่อนไปได้นะคะอ่าถ้าสมมุติว่า เอ้ย มันแสงมันมันมันสีขาวใช่ไหม ถ้าขับกลางคืนนะคะ แสบตานะคะ ก็กดข้อมูลย่อจากตรงนี้ได้นะคะ จอหน้าจอก็จะเป็นสีดำเนาะ คืนค่าด้วยการตั้งค่า กดอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่สามเนาะ ก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ Android Auto นะคะ คู่มือการใช้รถนะคะ ปกติแล้วแต่ก่อนเนาะ จะเป็นคู่มือแบบ ใหญ่ๆนะคะ แต่ตัวนี้นำมาไว้ที่คู่มือในตัวรถแล้วนะคะ อันไหนที่สมมติว่าไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็จะไปอยู่ในสมุดคู่มือเล็กๆอีกทีหนึ่งนะคะอ่าอย่างเช่นนุ้ยยกตัวอย่างแล้วกันเนาะอ่าค้นหานะคะ หมวดหมู่นะคะ เขาจะบอกนะข้อมูลทั่วไปการเชื่อมต่อนะคะต่างๆ ค้นหาโดยภาพนะคะเดี๋ยวเรากด B ไปใช่ไหมพวงมาลัยอ่าเขาก็จะบอกข้อมูลนะคะ จากตรงนี้เลยนะคะ สะดวกนะคะ อ่าเราไม่ต้องพกนะคะ ก็คือใช้งานได้จริงนะคะ ภาษาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าบางท่านนะคะ เป็นลูกค้าท่านฝรั่งนะคะชอบหรือชอบภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ข้อมูลตัวรถเราตั้งไว้ให้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปเลยนะคะนี่รายการโทรศัพท์นะคะ ช่วยเหลือนะคะ อ่านี่ค่ะ ช่วยเหลือต่างๆนะคะ รายการโทรศัพท์เมื่อกี้มันไม่ขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รถยนต์ทั่วไปนะคะ เราก็ตั้งค่าได้หมดนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นแอร์นะคะ อย่างที่บอกแล้วก็ถ้าสมมติใครยังไม่เป็นแบบสัมผัสเนาะใครที่ยังไม่คุ้นชินก็จะใช้เป็นตัวหมุนพัดนะคะอ่าตัวเกียร์เป็นหก speed นะคะ อันนี้บวกลบก็คือเป็นเกียร์ manual นะคะ ขึ้นเขาลงเขานะคะ ได้สบายนะคะ ทดเกียร์ได้นะคะนี่มีโหมดนะคะ Auto Start Stop นะคะ ถ้าใครอยากปิดนะคะ แต่ต้องปิดทุกครั้งนะคะ ใครไม่ชอบ Start Stop ก็คือกดค้างไว้นะคะ ตัว Start Stop ก็จะไม่ทำงานนะคะ ตัวนี้เป็นโหมดนะคะ กดโหมดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ สมมติว่า เอ้ย รถเอ่อฝนตกอยู่นะคะ เราขับอยู่นะคะ ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ นะคะ กดไปโหมดนะคะ ช่วงล่างนะคะถนนลื่นก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ ก็ทำให้ช่วงล่างเนี่ยมันเอ่อ ยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือการลื่นนะคะ อันนี้ให้เปิดตลอดเนาะ ถ้าสมมติกรณีเดียวเลยนะคะ ที่จะต้องปิดตัวนี้ก็คือเวลาพี่ตกโคลนขี้โคลนอะเนาะตกลมอะไรพวกนี้นะคะ ก็ก็ปิดแค่ตรงนี้ไปนะคะ ตัว P นี่ก็คือสัญญาณแจ้งเตือนนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ ข้างในหรูหรานะคะ มีห้องเก็บของอ่าสองชั้นนะคะ มีชั้นนี้แล้วก็ชั้นนี้นะคะ แอร์เย็นสบายนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ตอนนี้เซ็นเซอร์จะเปิดตลอดนะ ก็คือมีไฟให้ตลอดนะคะ ไม่มืดหมดเนาะด้านในนะคะของเดิมนะคะ คืนให้ลูกค้าไปนะคะ อันนี้ใช้งานได้จริงให้เห็นคุณลูกค้าใช้งานได้จริงเนาะยาวๆท่อไอเสียเดิมก็ใส่ไว้ในนี้ได้นะคะอ่าสวยมากนะคะสำหรับตัวสปอร์ตนะคะ เป็นเหมือน พี พี วี นะคะ เป็นเหมือนกระบะนะคะ แต่ว่าให้อารมณ์ในการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะขับขี่นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ให้มาแบบไม่กักเลยนะคะสำหรับตัว Ford Everest นะคะ ใครสนใจนะคะ รับข้อเสนอสุดพิเศษนะคะ กับเจ้าหญิง Everest นะคะ ทักข้อความนุ้ยมาได้เลยนะคะ หรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะศูนย์หกห้า เก้าสามห้า สามสามเก้าแปด ค่ะ เพราะเราคือทีมงานมืออาชีพค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ